เธอทั้งหลายรู้ไหมว่า ตอนที่เราเริ่มรู้สึกถึงความเป็นจิตในครั้งแรกนั้น พวกเราต่างไม่มีสภาวะการรับรู้ของเวทนา หรือสภาวะการรับรู้ทางอารมณ์ใดๆเลย เธอและฉันเคยมีความรู้สึกเฉยๆ เฉยๆ และเป็นความรู้สึกเดียวที่ดำรงอยู่ผ่านกาลเวลาอย่างยาวนาน ความรู้สึกนี้ช่างบริสุทธิ์ ไร้เดียงสา และปราศจากตัวตน หรือความรับรู้อื่นๆอย่างสิ้นเชิง เราไม่มีความดิ้นรน เราไม่รู้สึกที่จะสุขหรือทุกข์ ไม่มีความเข้าใจในจิตหรือชีวิตในแบบที่ดำรงอยู่ เวลาแห่งจิตบริสุทธิ์ผ่านไปอย่างยาวนานนับอสงไขย จนพวกเรารู้สึกตัวอีกครั้งก็เมื่อจิตจิตนี้ของเราเริ่มพัฒนามาสู่ชีวิตแบบอินทรีย์สาร หรือชีวิตแบบจุลชีพ อันหมายถึงสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่มีสภาวะคล้ายกับสัตว์เซลล์เดียว เราอยู่ในสภาวะฝุ่นละอองชีวิตอยู่ยาวนานแสนนาน แล้วก็วิวัฒนาการมาเป็นแค่ก้อนดินหรือเม็ดทราย ก่อนจะสลายหรือรวมตัวใหม่ในสภาวะที่ละเอียดขึ้น คือการมีเซลล์หรืออะตอมในระดับไมโครเซลล์ ผ่านการซึมซับชีวิตแบบต้นไม้ พืช เห็ด และแมลงบางชนิด จนกลายเป็นพลาสมาหรือเชื้อเซลล์ชีวิต ในระดับโมเลกุลใต้ท้องทะเลมหาสมุทร พวกเราตื่นเต้นกับการดำรงอยู่ในร่างหรือเซลล์ชีวิตใหม่ ในน้ำหรือจนกระทั่งเซลล์ที่ล่องลอยในอากาศและบนพื้นพิภพ ฉันยังจดจำความรู้สึกครั้งแรกนั้นได้ดี เราเริ่มเติบโตเป็นตัวหนอนที่ชอนไชดินกับต้นไม้สีเขียวขจี และก็กลายเป็นตัวดักแด้ที่ลอกคราบตัวมันเองจนมีปีกและกลายเป็นผีเสื้อในที่สุด เราโบยบินอยู่บนอากาศสัมผัสกับท้องฟ้าได้ใกล้ชิด และซึมซับกับทุกสิ่งในโลกได้อย่างเป็นอิสระเสรี นี่คือความทรงจำที่เคยเกิดขึ้นเมื่อนานแสนนานมาแล้ว ฉันยังรู้สึกเหมือนกับว่ามันคือประสบการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันวานนี้เอง ทั้งที่วันนี้เรื่องราวหรือประวัติศาสตร์ของพวกเราดูเหมือนกับว่ากลายเป็นนิยายปรัมปราในยุคโบราณกาลครั้งหนึ่งที่นานแสนนานเหลือเกิน ฉันยังจดจำชีวิตในช่วงที่เป็นแค่ก้อนหินดินทราย เหมือนแม้กระทั่งฝุ่นละอองได้เป็นอย่างดี มันเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบและสันโดษเหมือนไร้วันคืน ขณะเมื่อทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ชีวิตของพวกเราทุกอย่างก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกัน เรา ข้ามเผ่าพันธุ์จากสิ่งมีชีวิตเล็กๆเซลล์เดียว ชีวิตใต้ทะเล สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ปีกที่เหินเวหา จนกระทั่งกลายพันธุ์มาเป็นวานรหรือลิง